เอาฟองเนื้อหา
ภาวะเลยเนาะ มีแสงซื้อ
ได้รถนี้บัง ได้ทำงานได้แล้ว แดด ต้นไม้เหี่ยวมาแล้ว ตอนเย็นก่อนกลับช่วยรดน้ำหน่อย
เราอุ้ม
สักครู่นะคะ มาแล้วยังอ่ะ มาแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะลูกค้า สักครู่นะคะลูกค้าค่ะ ฮะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะลูกค้า สักครู่นะคะลูกค้าค่ะ เงา เอาโซไปช่วยไปดำยกอันนู้นเก็บก่อน
เอาเราเขา
สวัสดีค่ะ ป้าย G72 รีวายรวมรุ่นงานซิปเกรด A ค่ะ เป็นไงล่ะ ยิ่งไลฟ์เสียงยิ่งหาย <laughs> บอกแล้วว่าเสียงมันไปเที่ยวงานวันไหลอยู่ กระสอบ 80 PCS นะคะ ตัวนี้ 80 ตัว อ่ะ ห่างหายจากการเปิดรีวิวไปนานแล้วเนาะ เราก็ต้องกลับมาสักหน่อยรายการนี้นะคะ รหัสนี้ขายง่ายขายดีขายได้ตลอดเลย นะ ขายได้ขายดีขายง่ายขายได้ตลอดกาลเลยรายการนี้นะคะอ่ะพี่ขา โปรโมชั่นกระสอบที่เปิดรีวิวลูกนี้นะคะรีดฟรีค่ะ ใครอยากรับพิมพ์รับมาเลยนะคะส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากได้กระสอบใหม่นะคะแจ้งแอดมินได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางไลน์นะคะหรือ Facebook ที่กำลังไลฟ์สดอยู่นี้นะคะแจ้งมาได้เลยพิมพ์มาได้เลยซิปเท่ากับจำนวนนะคะซิปเท่ากับจำนวนซิปเท่ากับจำนวนรีดหรือไม่รีดแจ้งได้เลยนะคะซิปเท่ากับจำนวนบวกรีด ซิปเท่ากับ2บวกรีดนะคะกระสอบใหม่ค่าบริการในการรีดกระสอบละ300 บาทค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูล็อตใหม่ไปพร้อมๆกันค่ะ ปัดล็อต
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเลยมาดูล็อตใหม่พร้อมๆกันค่ะพี่ค่ะ ตู้ลงก่อนสงกรานต์เนาะ พอลงเสร็จแล้วก็ปิดร้านเลย
ลงจนขายจะหมดแล้ว
พอลงเสร็จแล้วปิดร้านเลยอ่ะใครรับสอบนี้พิมพ์รับมาเลยพี่กระสอบที่เปิดรีดฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมรีดกระสอบใหม่ต้องการให้รีดค่ารีดกระสอบละ300 บาทค่ะมา เป็นไงเป็นไง เป็นไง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  เป็นไงเป็นไง
เข้มเข้ม
โอ้ยเฟดสวยมากเลยอ่ะโอ้ยไซส์ดีว่ะ34เอา34อ่ะ
เห็นกระดุมนึกว่าเป็น501แล้วต้องดูก่อน
โอ้ไซส์สวยมากเลยอ่ะพี่โซให้ลูกค้าดูไซส์ด้านหน้า ไซส์สวยมาก ตัวนี้นะคะตัวนี้ นี่ตัวนี้ป้าย R ลูกค้าค่ะตำแหน่งเห็นชัดไหมพี่โซตรงกลางไหม นี่ขนาดว่าอยู่หน้าร้านนะ แสงยังสว่างขนาดนี้โอ้โหแบบ โอเค ลูกค้าตัวนี้502กระบอกเล็กป้าย R L 34 L 32ให้ลูกค้าดูนะ
ตามจริงถ้าลูกค้าขายเป็นก็ได้ราคาเลย
เฮ้ยมีงานกระดุมด้วยอ่ะ
เห็นกระดุมนึกว่า501รีบดึงเลย
ตัวนี้รุ่นอะไรอ่ะ
522
522ไม่เคยเห็นอ่ะ
จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นกระดุม
อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นกระดุมใช่ไหมไม่เคยเห็นอ่ะ
เข้มมากเลยตัวนี้
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ผ้าด้านด้วย
เข้มปิดเลยอ่ะใครรับสอบนี้ให้ไวนะพี่นะใครรับสอบนี้ให้ไวเลยนะพี่ยกเลย อุ้ยกระบอกเล็กนะคือซิปของ72เนี่ยข้อดีของเขานะคะ
สวยมากเลย
เป็นขากระบอกเล็กแล้วไซส์สวย กระบอกเล็กไซส์สวยผ้าสะอาดเนาะเนี่ยดูดิโอ้ ไซส์สวยมากเลยอ่ะนี่ก็512กระบอกเล็กนะ L 36อ่ะ ไซส์สวยมากเลย อ่ะให้ลูกค้าดูไซส์หน่อยค่ะพี่โซค่ะยกลูกค้าดูไซส์หน่อยค่ะ นี่ค่ะลูกค้าดูแบบนี้ค่ะ
น่าเดี๋ยวนี้ไง
นี่ให้พี่ดำก็ได้มา
นี่ตัวนี้
ภาพใหม่ๆอยู่นะ
ตัวนั้นแหละ
ใหม่มากเลย513ไซส์โคตรสวย
เอาตัวนั้นก่อนนะ
513ไซส์โคตรสวย
โอ้ใจสวยมาก
โอ้ตัวนี้ลูกค้างานกระดุมค่ะ522 L 36โคตรเข้มเลย
เข้มมาก
สุดยอด เข้มมาก มากที่สุด
ตัว จริงยังเข้มมากเลยนะ
โอ้นี่ในรูปแบบไม่เข้มนะพี่อ๋องขยับไปยกไปเดินไปอีกเดินไปอีก
ชูกลางเลยกลางเลย
เดินไปอีก เอากลางเลย เห็นไหมลูกค้า เห็นไหม
เข้มเข้ม
อ๋อสีจริงเข้มมากเลยนะ สีจริงเข้มมากเลยอ๋อคือแบบเหมือนบางทีแสงไงแสงมันใกล้ แสงมันใกล้ตัวนี้งานกระดุมนะ
เข้มมาก
ตัวนี้งานกระดุมโคตรเข้มเลยพี่ อุ้ยรถใหม่แบบโอ้
เข้มแบบนี้เลย
คือโรงงานเขาแจ้งมาเลยว่าเขาทำงานใหม่หมดเลยทำรถใหม่ทำแบบว่าสวยกว่าทุกรถที่ผ่านมา
โคตรเข้ม
เขาบอกมาอย่างนั้นนะ เราก็แบบ ต้องเปิดจ้ะเป็นไงล่ะ คือ72นี่นะ เขาจะ ออกทรงกระบอกเล็กนะ ออกทรงกระบอกเล็กนะคะเนี่ยกระบอกเล็กแล้วไซส์ของเขาคือใหญ่สุดไม่เกิน36นะไซส์เขาแค่นั้นใช่เนี่ยดูดิกระบอกเล็กผ้ายืดนะคะกระบอกเล็กผ้ายืด ก็โอ้ย512อีกแล้วอ่ะกระบอกเล็กผ้ายืดอีกแล้วอ่ะไซส์โคตรดีเลยอ่ะ
นี่
ไซส์สวยมากนะนี่ดูดิตัวนี้อะไร
30
L 3514กระบอกเล็กอีกแล้ว โอ้ย
30ยาว30 เข้มเข้ม
โอ้
ใช้วัยรุ่น
พี่โซสะบัดแล้วก็วางไว้เลยนะ ใช่นั่นแหละ โอ้ย514ลูกค้าออกแต่ไซส์แบบ ไซส์สวยแล้วก็กระบอกเล็กอ่ะ ใช่ เนี่ยดูดิดูทรงเดี๋ยวตัวนี้ผ้าเนื้อทราย ผ้าสะอาดมาก
ภาษาด้วย
นี่ไม่แปลกใจเลยนะนี่512อีกแล้วกระบอกเล็กอีกแล้ว กระบอกเล็กอีกแล้ว นี่คือแบบเขาแจ้งเลยนะว่าล็อตใหม่ๆมานี่เขาทำงานใหม่ทั้งหมดเลยเขาปรับปรุงคุณภาพใหม่หมดเลย ปรับปรุงคุณภาพใหม่หมดเลย เปิดมาโอ้ยงานสวยจริงว่ะ โอ้โห L 30ยาว30ลูกค้า514กระบอกเล็กป้าย R
เหมือนมันย้อนแสงเลย
หันมาฝั่งนี้ไหมหันมาตรงๆไหม หันมาตรงๆไหมหันกล้องมาตรงๆหน่อย
ทันได้หรอ
ฮะ
มันกางเกงมันเข้มแต่พอดู
กางเกงมันเข้มแล้วแต่ดูแล้วสีมันอ่อนใช่ไหมเดี๋ยวพี่
มันแสงส่อง
ปุ๊หันแป๊บนึง พี่ปุ๊หันแป๊บนึง
ก็หันเข้ามุมเนี่ย
ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่
เข้มมากเลย
นี่แหละ เห็นความเข้มแล้ว พี่อ๋องต้องขยับตัวมาอีก พี่มองไม่เห็นพี่อ๋องมองไม่เห็น พี่อ๋องต้องขยับไปอีก ขยับไปอีกขยับมานี่ ขยับมาอีก นั่นเป็นไงโอเคไหม
นี่มันเข้าฝั่งนี้มา
ได้ไหม ฮะ
ในนี้สว่างไหมสว่างเลย
เนี่ยได้อยู่สว่าง
ไอ้จากกระบอกเล็ก
เนี่ย แต่ผ้าสะอาดมากเลยนะรอบเนี้ย
ไม่ใหม่
ผ้าสะอาดมากเลย ผ้าสะอาดผ้าใหม่มากเลยอ่ะ
นี่วิธีด้วยนะ
ว้าว พรีเมียม Big E 512ลูกค้า L32 อ่ะ Big E อ่ะ L32 อ่ะกระบอกเล็กด้วยนะ กระบอกเล็ก L32 อ่ะโอ้ สวยมากค่ะสวยมาก
ให้ดูตะเข็บ
สีจริงเข้มกว่าในไลฟ์อีกนะ
มืดเลยนะ
พี่ดอมระวังโดนสาย
มันแปลกๆไงไม่รู้
สีจริงเข้มกว่าในไลฟ์อีกนะ
ปลายขาเดิมๆ ขาเดิมๆรถลูกโซ่ พรีเมียมอยู่นี่พรีเมียม
Big E Big E ลูกค้า Big E โอ้
แต่เก็บสวยนะตรงนี้
สวยมากเลยอ่ะโอ้ยผ้าโคตรสวยแล้วตัวนี้ป้าย R ด้วย ป้าย R ลูกค้าทรงสวยมากเลยค่ะ ล็อตนี้เป็นล็อตแรกเลยที่โรงงานแจ้งว่าปรับปรุงคุณภาพใหม่และทำคุณภาพใหม่ทุกรายการเลยของ72นะคะนี่ปุ๊บเปิดสุ่ม test นี่หลายรหัสแล้วนะของ72ล็อตใหม่นะ เปิดสุ่ม test หลายรหัสแล้วนะคะ
นี่ตอนเย็นลงอยู่
แล้วไซส์สวยว่ะ
ใจดี
โอ้ กระบอกเล็กเห็นไหมเนี่ย514เงี้ยกระบอกเล็ก L32 เงี้ย32ยาว32เงี้ยดูดิ กระบอกเล็ก32ยาว32พี่ เนี่ย32ยาว32พี่ดูนะกระบอกเล็กนะ ไซส์โคตรดีเลยอ่ะ
ไปก่อนดี
ไซส์สวยมากเลยอ่ะไซส์สวยมากเลย30ยาว30 514อีกแล้ว กระบอกเล็กอีกแล้วค่ะ ไซส์เขาดีมาก513 30ยาว30ลูกค้า ออกแต่งานกระบอกเล็กทั้งนั้นเลย อ๋อ คุณภาพครับมากค่ะครับกระสอบมากเลยล็อตนี้นะคะ งานล็อตใหม่ งานล็อตใหม่ นี่สุ่ม test หลายรหัสแล้วนะเนี่ย502 L32 L32 ลูกค้าโอ้โห เด็ด
สีดำมันเข้มๆเลย
โอ้ มองไม่เห็นพี่อ๋องต้องแคมมาอีก สวยอ่ะผ้าสะอาดมากเลยรอบเนี้ย สะอาดมากเลยอ่ะ ลูกค้าคะใครจะรับแจ้งได้เลยนะคะใครจะรับแจ้งได้เลย ใครจะรับแจ้งได้เลยเนี่ยออกแต่งานขากระบอกเล็กอะนะ ออกขากระบอกเล็กแล้วผ้าสวยมากเลยค่ะรอบนี้
เนี่ยตัวนั้นป้า
ผ้าสวยมาก
อะไรเด่น
นี่นะคะพี่อ๋องถือไว้514อีกแล้วค่ะพี่34ยาว30ไซส์โคตรดีเลยค่ะ ไซส์ดีมากเลยโอ้ลูกค้าใครได้ล็อตนี้ไปนี่ดีใจด้วยนะ
สวยมากเลย
สวยมากเลยอ่ะงานล็อตใหม่เขาสวยมากเลย
แล้วมาสีเข้มๆ
ทุกกระสอบเลยนะทุกกระสอบเลยอ่ะสีเข้มๆทั้งนั้นเลยอ่ะล็อตเนี้ย
สียีนสีดำมันเข้ม
เข้มมากเลยอันนี้อะไร522ลูกค้าโอ้ย L 33ไซส์ดีจริงๆเลยอ่ะ ไซส์ดีจริงๆไซส์ดีไซส์สวยค่ะ นี่หน้าร้านตอนเย็นนะพี่นะมันอาจจะแบบว่าย้อนแสงนิดนึงนะคะ พี่เปิดไฟตรงนี้เป็นไหม เปิดให้หน่อย
สวยมาก
32อีกแล้ว
พี่ขยับมาอีกมันมองไม่เห็น
สีดำนี้ก็ตัวหนึ่งก็ หลายร้อยเหมือนกันนะเนี่ย
กระบอกเล็กนะตัวนี้
32ยาว30
512 32ยาว30มีกระโปรงยีนไหมกระโปรงยีนหมดค่ะพี่ขา กระบอกเล็กอีกแล้วค่ะ
ยังสวย ให้ดูสีใกล้ๆอ่ะ
สวยมากโอ้
เดี๋ยว
ไซส์ดีมากเลยอ่ะ541 L 34ยาว32งี้ โอ้ยไซส์ดีมากออกแต่ขากระบอกเล็กทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดำก็ดำเข้มเข้ม
ดำเข้มดำสะอาดมากเลยค่ะ
ดู
สวยกิ๊บเลยอ่ะ
เข้มไม่เข้มดูนี่ดูปั๊บปั๊บโอ้โหดำ
บ๊าบบ๊าบ คนที่ถือชิดซ้ายไปเลย
เข้มมาก
โอ้ยดูดิ514 L 32ลูกค้า คือไซส์นี่ส่วนใหญ่นะ30 32 34นะ ไซส์ประมาณนี้เลยอ่ะไซส์ดีอ่ะไซส์สวย ไซส์สวยอ่ะ
ดำเข้มเข้ม
เข้มมาก สวยมากเลยพี่ผ้าสวยผ้าสะอาดมากล็อตใหม่นี่เปิดแล้วนะล็อตใหม่เปิดแล้วนะ คือโรงงานเขาแจ้งมาเลยว่าเขาทำงานใหม่ ทำคุณภาพใหม่ อ๋อ
มีแต่เข้มเข้ม
สวยกว่าเดิมแล้วคือแบบปุ๊เดินไปดูนะ เข้มแบบเข้มทุกกระสอบเลยอ่ะสีอ่ะสีเข้มงานสวยมากอ่ะพี่ นั่น ดูดิเอว34ยาว34ลูกค้าเฟดยังสวย เฟดยังสวยนะตัวนี้เฟดสวยมากเลย เฟดสวยมากเลย อุ้ยเข้มเข้มทั้งนั้นเลยอ่ะ ไซส์สวยสีเข้มผ้าสะอาดพี่ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลย
นี่เข้มมาก
541 34ยาว34ลูกค้าดู34ยาว34พี่ออยพิมพ์ราคาให้หน่อยค่ะ
วันนี้ก็โอ้โหหลายร้อยเหมือนกันเนี่ย
โคตรสวยเลยอ่ะ
รีดแล้วเข้ม
นี่แบบ ดูในจอไม่ค่อยเข้มนะลองขยับไปถือขยับไป ให้ลูกค้าดู นี่สีจริงพี่ เห็นไหมอย่างเข้มเลย
สีสนิมด้วย
อย่างเข้มเลยอ่ะสีจริงอ่ะ
เข้มมาก
น่ะพี่ดูความเข้มของสีนะเข้มมากเลย เข้มมากๆเลยค่ะ คุณภาพคับกระสอบมากรอบนี้ คับกระสอบมากเลย
เข้มมาก
โอ้ เข้มมากเลยอ่ะ แล้วทรงก็คือแบบกระบอกเล็กไง กระบอกเล็กผ้าสะอาดมาก นะตัวนี้โอ้โห เดี๋ยวรอพี่ดำก่อน
ไม่
36นี้ใหญ่สุดนะที่เจอเนี่ย 36ใหญ่สุดนะ
เข้มมาก
กระบอกเล็กด้วยนะ อย่างเข้มเลยอ่ะ โอ้โห
รีดแล้วใหม่นะ
จริงรีวิวสอบนี้คือรีดฟรี
รีดฟรีด้วยลูกค้ารับเลย
ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่ารีด กระสอบใหม่อยากได้ พี่แจ้งได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือทางเพจ Facebook นะคะพี่แจ้งได้เลย
นี่
พิมพ์ซิปเท่ากับจำนวน พิมพ์ซิปเท่ากับจำนวน
ตรงสวย
รีดหรือไม่รีดแจ้งแอดมินได้เลย รีดเพิ่มกระสอบใหม่กระสอบละ300 บาทพี่ โอ้สวยว่ะพี่อ๋อง
ใช่ครับสีเข้ม
สีเข้มมากนี่ค่ะกระบอกเล็กด้วยลูกค้า กระบอกเล็กด้วย อย่างเข้มเลยอ่ะ ไซส์สวยงามอ่ะ ไซส์เขาดีมากเลยอ่ะ
514
นะ
นี่ไซส์พอดี ไซส์สวย
พอตัวนี้ป้ายหนังนะ5อะไรวะ519กระบอกเล็กเอว31ยาว34โอ้โหกระบอกเล็กพี่ดู รีวิวสอบนี้ใครจะรับรีบให้ไวเลยพี่งานแบบดุเดือดมากค่ะ
ไปหนังเลย
ป้ายหนังตัวเนี้ย
514
514นี่ก็กระบอกเล็กนะ กระบอกเล็กนะเอว34โอ้โห ไซส์แต่ละตัว ผ้าโคตรสวยอ่ะ ผ้าสวยมากผ้าสวยมาก สวยสะอาดมาก เดี๋ยวรอพี่ดำก่อน ผ้าสวยมาก เข้มมากสวยมากนะ514กระบอกเล็กเอว30ยาว30ไซส์หล่อมากค่ะ ไซส์หล่อมากค่ะ เอาที่ว่ายืนอยู่ตรงนี้ไม่มีใครใส่ได้อะ
เข้ม
ยังเทียบ
ก็ไซส์คนหล่อเรามันไม่ใช่อ่ะ L36 ค่ะ ดูผ้าสะอาดมากเลยนะ ว่าตายแล้วลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ดีใจด้วยนะ
ป้ายังสวย
โอ้ ผ้าสวยมากเลยอ่ะ น่าดูดิ L36 นะใหญ่สุดคือเจอแค่36นะ
ในสุด36
เจอแค่36เองอ่ะ ตัวนี้ก็ผ้าเป็นเส้นแล้วค่ะยังสวยเลย สวยมากเลย
506
เนี่ยใหญ่สุดคือ36ค่ะ36สีดำสวย
34
34ค่ะ ไซส์ดี ตัวนี้กระบอกเล็กอีกแล้วค่ะ512ค่ะ30ยาว30อีกแล้วอ่ะโอ้โห512กระบอกเล็ก30ยาว30ค่ะพี่ นะทุกคนตรงนี้หุ่นไม่ดีค่ะไม่มีใครใส่ได้
นี่ตรงเด็กช่าง
ไอ้ 32
โอ้ยอันนี้แบบ ทรงสวยอะตัวเนี้ยเอว32ยาว32ด้วยอะ ทรงสวยมากเลย
เดี๋ยวมาเข้ากล้องเลย
ต้องขยับมาอีกพี่ขยับมาอีก
นี่ตรงเด็กช่าง
ตัวนี้ป้าย R ด้วย เราโซหยิบขึ้นมาก่อนที่ล่วงลงไปอ่ะ หยิบขึ้นมาก่อน
น่ะ US แล้วตัวหนึ่ง
น่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น USA ละ
อ๋อ
เห็น USA ละตัวนี้ป้าย R พี่ป้าย R มันสวยมากเลยปลายขาคือจัดเต็มมากเลยขอจับ US กัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอพี่ดำมาก่อน
ไว้ 30กับ32
502กระบอกเล็กออกแต่กระบอกเล็กเนาะ ออกแต่กระบอกเล็กแล้วไซส์ก็สวยเนาะ30ยาว32อ่ะ ยอมเลยรอบนี้โอ้ ไซส์ดีไซส์ดี
ตาตกใส่
โอ้พี่แป๊บหนึ่ง กูขอ USA ตัวนี้ก่อน
ไม่ US ก็แคนาดานั่นแหละ
ขออนุญาตก่อนลูกค้าแป๊บหนึ่งนะ ขอดูตัวนี้ก่อน
เจอไหม
หาแคร์อยู่ นี่
US นะ
Made in Canada โอ้
ไม่ US ก็แคนาดา
โอ้ไม่ผลิตแล้วนะเนี่ย33ยาว30เนี่ยงานวินเทจลูกค้าตัวเนี้ย ไม่ผลิตแล้วสี gray แบบนี้ไม่ผลิตแล้ว
หมึกแดงเนี่ย
นี่การดำไหม โอ้ย หมึกแดงด้วยเป็นไงตัวนี้อะไรอ่ะ
513
<laughs> ผ้าสวยมากอะเอว32ยาว34ลูกค้าคะใครอยากจะได้กี่กระสอบ แจ้งมาได้เลยแจ้งมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือเพจ Facebook พี่แจ้งมาเลย
ไม่กระดุมอีกแล้วรุ่นไหนน่ะ
นะ สุด512
ตรงเด็กช่างเลย
โอ้นี่แหละ ที่เขาตามหากันนะตอนนี้นะดูดิ ป้ายขาจัดเต็มมากนะป้ายขานี่คือเต็มมากเลยนะทุกตัวเลยนะอ่ะให้พี่ดำเลย
เป็นตรง
ป้ายขาเต็มมาก
กระบอกตรง
แล้วก็สีเน้นไปทางเข้มเลย เน้นไปทางเข้มผ้าสะอาดกระบอกเล็กไซส์สวยโอ้ belt หลังตัวนี้น่าจะเป็น Engineer แพงนะ514จ้ะ กระบอกเล็กเอว30ค่ะพี่ สีดำนะคะดำสวยสุดๆเข้มมากๆอ่ะ
30
งานมือหนึ่ง แถบไซส์ยังติดอยู่อ่ะเดี๋ยวของพี่อองก่อน พี่อองยกเลย
โอ้มีเอลจีเนียด้วยเลย
Engineer ค่ะ Engineer นี่ถ้าเป็นกระสอบ Engineer ล้วนนะคะถ้าเป็นกระสอบ Engineer ล้วนกระสอบ50ตัว กระสอบ50ตัวตัวละ350บาท
กลับหลังเลย
ด้านหลังด้วย นี่ด้านหลัง แคปมาอีก
แอลจีเนีย
ลงไปอีก ลงอีกนั่นแหละประมาณนี้ Engineer เนี่ยถ้าอยู่ในกระสอบ Engineer ล้วนนะคะกระสอบแค่50ตัวเองพี่ตกตัวละ350บาทอันนี้ก็ถือว่าถูกนะ อ่ะตัวนี้งานมือหนึ่งค่ะ
เบลหลัง
ตัวนี้งานมือหนึ่งค่ะ มือหนึ่งแถบไซส์ยังอยู่นะใหญ่สุดในกระสอบนี้ค่ะมีตัวเดียวแต่เราให้อภัยได้เพราะว่ามันเป็นงานใหม่ นะงานใหม่ งานมือหนึ่ง
มีตัวเดียวนะนี่ทั้งกระสอบตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ ที่เหลือคือไซส์สวยมากเลย
511
นี่ตัวนี้สนิมเขียวนะไซส์ก็สวยเลย สนิมเขียวพี่ดู ไซส์ก็สวยเลยอ่ะ กระสอบนี้ใครรับแจ้งนะรีดฟรีนะ พี่ L32 เนี่ย ไซส์น่าขายเลยอ่ะคือไซส์แบบนี้ไม่มีเหลือไม่มีเหลือไม่มีค้างสต็อกพี่ ไซส์ขายได้หมดค่ะ
ไซส์เล็กเอ้ยไซส์คน
เหมือน511เลยนะ511ตัวนึง
511
511อยู่ในกระสอบนี้ก็คุ้มไงเพราะว่ากระสอบ511ล้วนก็ 25,000 ตกเฉลี่ยตัวละ200ประมาณ250บาท เนี่ย อ่ะอันนี้ไซส์ใหญ่ตัวที่2นะคะ ตัวที่2 L40 ตัวที่2อุ้ย ให้อภัยได้พี่เพราะว่าสีมันเข้มขามันกระบอกเล็ก นะ
ไซส์34
503นี่ตรงเด็กจ้างเลยแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันมากเลยนะทรงนี้นะเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันมากเลยตัวนี้ผ้าเริ่มด้านแล้วค่ะ โอ้เป็นไงเป็นไง Big E อีกหนึ่งตัวค่ะ โอ้ Big E Big E เข้มมาก502พี่ ตัวป้ายหนังด้วยนะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว Big E ตัวนี้ ป้ายหนังอย่างเข้มเลยอ่ะใครได้สอบนี้ไปนี่ดีใจนะ งานโคตรสวยเลยอ่ะ
เข้มมาก
เข้มมากเลยอ่ะ Big E ค่ะพี่
มองเห็นหรือเปล่าเนาะ
Big E นี่มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะของป้าย72เนี่ย มีให้ลุ้นทุกกระสอบ
โอ้โห เข้มมาก
เอา Big E ตัวที่3มาอีกแล้วค่ะนี่ E ตัวใหญ่เห็นไหม
เอาไปตัวที่สี่
ซึ่งปกติ E จะเป็นตัวเล็กนี่เห็นไหม
เอาไปอีกตัวหนึ่ง
อ้าว Big E ตัวที่4ค่ะโอ้โห เอาลุ้นลุ้นลุ้นออก4ตัวแล้ว Big E 4ตัวแล้วใครจะเอาสอบนี้ ใครจะเอาสอบนี้502อีกแล้ว PL 34ยาว34ค่ะ ไซส์ดีมากเอา Big E มาอีกตัวหนึ่ง
ปากกาเดิมๆเย็บลูกโซ่เดิมๆ
โอ้ พรีเมียม Big E นะคะ นี่502 L 34ยาว34ใช่ไหม ใช่ไหม
34ยาว34
ตัวนี้502 L 32ยาว32อ่ะ เหมือนก็จับเซตมาให้เลยอ่ะ รหัสเดียวกันนะ แล้วไซส์แบบไซส์แล้วก็ความยาวแบบคู่กันเลยอ่ะ
ไปขาเดิมๆด้วยนะ
ลุ้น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 อีกแล้ว Big E 4ตัวนะสอบเนี้ย มี Big E ให้ลุ้นค่ะพี่มี Big E ให้ลุ้นค่ะ ไปงานสวยงานสวยโอเคมากเลย สวยงาม นี่ป้าย R นะคะ L 36นะ คือส่วนใหญ่เนี่ยจะออกกระบอกเล็กเนาะกระบอกเล็กไซส์สวยนะคะ กระบอกเล็กไซส์สวยในสีดำแนวเด็กช่างค่ะ นี่ ตัวนี้งานป้ายหนัง513นะคะ ไซส์สวยมากเลยอ่ะ มาค่ะ เปิดล็อตใหม่ให้ชมนะคะ
รถไฟสวย
สวยมากอ่ะโอ้
เข้มเลย
สวยมากเลยอ่ะ
04
512 A33 ยาว32ค่ะ กระบอกเล็กออกดีดีพี่ ออกดีมากเลยเอาพี่ดำป้าย <coughs> พี่ออกเอาอันนี้ออกไปหน่อย เอาเก้าอี้เข้าไปด้านในเลย
รีวายซิปป้าย72 80 PCS
เอาเข้าไปด้านในเลย
หรือว่า80ตัว
80 PCS นะคะ80ตัวกระสอบลูกนี้บุรีดให้ฟรี
นี่
ใครอยากรับสอบใหม่แคปมาได้เลยนะคะหรือพิมพ์เป็นข้อความก็ได้พี่ซิปเท่ากับจำนวนซิปเท่ากับ2กระสอบ รีดหรือไม่รีดพี่แจ้งได้เลยกระสอบใหม่ค่ารีดกระสอบละ300 บาทค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้พวกเราขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะวันนี้พวกเราชนะแดดนะคะพวกเรายังไลฟ์อยู่แต่แดดหุบแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่คะสวัสดีค่ะ